นิทานพื้นบ้านอีสาน เรื่อง ท้าวสีทนกับนางมโนราห์ ครั้งหนึ่ง มีเมืองอยู่เมืองหนึ่ง ชื่อว่าเมืองเป่งจาน มีพญาอาทิตย์เป็นผู้ครองเมือง มีโอรสชื่อว่าสีทน ขณะประสูติโอรส สีทนมีธนูออกมา แล้วก็มีฤทธิ์มากมาย ต่อมาได้ขึ้นครองราชย์แทนบิดา ขณะมีอายุพระชนมายุสิบห้าพรรษา ขณะนั้นมีนายพรานคนหนึ่งออกป่าไปหาล่าสัตว์ล่าเนื้อ ไปพบพญานาค ชื่อว่ากิตตินาค พญานาคกำลังโศกเศร้าเสียใจ ที่มีผีเสื้อจับลูกสาวไป ก็เลยร้องให้ นายพรานป่าช่วยปราบผีเสื้อ นายพรานก็เลยตกลงอาสาออกไปจับผีเสื้อ จนแล้วคาดจนสำเร็จ และได้เข้าของเงินทองมาเป็นของตอบแทน พรานผู้นั้นก็เดินทางต่อไป จนฮอดสโบกขรณีใกล้อาสมพระฤาษี มองไปเห็นนางกินรีเล่นน้ำอยู่ นางมีรูปร่างผิวพรรณเปล่งปลั่งสวยงามอร่าม นายพรานเลยอยากได้ไปถวายท้าวสีทน เลยไปเข้าไปกราบพระฤาษี เพื่อจะถามว่าพระฤาษีว่าจะมีวิธีการใดจะจับนางกินรีได้ พระฤาษีบอกให้ไปขอบ่วงบาศจากพญานาคมาจับ ค่อยจะจับได้ นายพรานก็เลยได้เฮ็ดตามคำแนะนำ จนจับนางกินรีชื่อว่านางมโนราห์มาถวายท้าวสีทน จนได้ตามที่ต้องการ ต่อมา บ้านเมืองเกิดโจรวิบัติ เกิดโจรภัย เกิดโจรปล้น เป็นหน้าที่ของท้าวสีทน ต้องออกไปปราบโจรขณะนั้น พญาอาทิตย์ฝันบ่ดีฝันร้าย และก็ให้ไปหาหมอโหรามาทำนายดูหมอ โหราทำนายว่า ต้องทำพลีกรรมสังเวยผี ด้วยนางมโนรา นางมโนราเลยทราบข่าวทราบเรื่อง และก็ได้ตัดสินใจติดปีกบินหนีกลับเมืองของตน ท้าวสีทนกลับมารู้เรื่อง และจึงออกตามหานางมโนรา จนถึงอาสมพระฤาษี พระฤาษีได้บอกว่า นางมโนราสั่งไว้พร้อม ให้แหวนที่นางฝากไว้ ตลอดจนพิธีจะเดินทางไปสู่เขาภูเงิน เป็นที่อยู่ของนาง เมื่อท้าวสีทนไปฮอดถึงภูเงินแล้ว ถูกพญาหลวงเจ้าภูเงิน ให้ทดลองศาสตราศิลป์ โดยวิธีต่างๆ จนถูกอกถูกใจ และให้เลือกนาง ทั้งๆนางซึ่งมีลักษณะงดงามเช่นกัน ท้าวสีทนได้เลือกนางมโนรา ถูกต้องพญาหลวง และได้อภิเษกให้อยู่เมืองภูเงิน ต่อมาท้าวสีทนคิดฮอดบ้าน ขอลากลับบ้านเมืองพร้อมกับนางมโนรา และได้อยู่สืบครองเมืองต่อมา ขอจบนิทานพื้นบ้านอีสานเพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากติดตามผลงานนำแหน่เด้อครับผม